สวัสดีค่ะ พบกันในหน่วยที่ 6 สุขภาพดีมีสุข เรื่องที่ 4 พักผ่อนสุขใจ เด็กๆจ๋า การพักผ่อนก็คือ การที่ทำให้ใจเนี่ยผ่อนคลาย ใจมีความสุข สถานที่เด็กๆที่ไปพักผ่อนนะคะ ก็อย่างเช่น ชายทะเล สวนสาธารณะ สวนสนุก ภูเขา ห้างสรรพสินค้า เด็กๆจะไปกับใครคะ ใช่ค่ะ เด็กๆก็จะไปกับครอบครัว เพื่อไปพักผ่อนทำให้ร่างกายเนี่ยผ่อนคลาย สนุกสนานที่ได้ทำกิจกรรมกับครอบครัวนะคะ เมื่อเด็กๆไปพักผ่อนในสถานที่แต่ละที่ก็จะมีความแตกต่างกันออกไปค่ะ เช่น ไปเที่ยวทะเลนะคะ เด็กๆก็จะเห็นทราย เห็นน้ำทะเล ถ้าไปสวนสนุก เด็กๆก็จะเห็นเครื่องเล่นต่างๆมากมายเลยค่ะ ถ้าเด็กๆไปเที่ยวภูเขานะคะ เด็กๆก็จะเห็นต้นไม้และก้อนหินเยอะแยะเลยค่ะ ไปห้างสรรพสินค้า เด็กๆก็จะเห็นร้านขายของมากมาย เมื่อเด็กๆไปพักผ่อนสถานที่แห่งไหนแห่งหนึ่งนะคะ เด็กๆก็ควรที่จะดูแลรักษา อนุรักษ์ไว้นะคะ เช่น ทิ้งขยะที่เป็นที่เป็นทางค่ะ ควรทิ้งขยะลงถังขยะนะคะ ไปเที่ยวทะเลนะคะ เด็กๆก็ไม่ควรที่จะเก็บเปลือกหอยหรือสัตว์น้ำเล็กๆกลับบ้านนะคะ ไปเที่ยวป่าเด็กๆก็ไม่ควรที่จะเด็ดใบไม้หรือดึงต้นไม้นะคะ เด็กๆก็จะมีสถานที่พักผ่อนหย่อนใจไปตลอดค่ะ
ต่อไปเรามาทำการบ้านในเล่มร่องรอย และใบงานกันนะคะ จะมีทั้งหมด 4 แผ่นค่ะ 1. จะเป็นการบ้านในเล่มร่องรอย เรื่องที่ 4 พักผ่อนสุขใจ หน้าที่ 45 ให้เด็กๆดูภาพ และกากบาททับ พยัญชนะฮอนกฮูกที่ซ่อนอยู่ในภาพจำนวน 5 ตัว และเขียนตามรอยปะพยัญชนะฮอนกฮูกให้สวยงามค่ะ แผ่นที่ 2 จะเป็นการบ้านในเล่มร่องรอย เรื่องที่ 4 พักผ่อนสุขใจ หน้าที่ 46 ให้เด็กๆดูภาพ พี่โต ชวนเพื่อนไปเที่ยวทะเล ซึ่งพี่โตพบความผิดปกติที่เกิดขึ้น แล้วเขียนกากบาททับภาพสิ่งที่ผิดปกติให้ครบ 5 จุดค่ะ เช่นนะคะ เด็กๆสามารถปั่นจักรยานลงไปในทะเลได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะ เด็กๆก็กากบาททับภาพลงไปเลยค่ะ ต่อไป เรือสามารถแล่นในทะเลได้ไหมคะ แล่นได้ใช่ไหมคะ เด็กๆก็ไม่ต้องกาลงไปนะคะ แผ่นที่ 3 จะเป็นใบงาน เรื่องที่ 4 พักผ่อนสุขใจ หน้าที่ 18 ให้เด็กๆดูภาพเด็กผู้ชายยืนออกกำลังกาย ภาพนก ภาพกระต่าย ภาพเป็ด และให้เด็กๆระบายสีให้สวยงาม และตัดมาตกแต่งสวนสาธารณะที่อยู่ด้านบนให้สวยงามค่ะ แผ่นที่ 4 จะเป็นใบงาน เรื่องที่ 4 พักผ่อนสุขใจ หน้าที่ 17 ให้เด็กๆดูภาพที่อยู่ในวงกลม โดยให้ระบายสีและโยงภาพที่เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ มาหาภาพเด็กสองคนที่อยู่ตรงกลาง เช่น ภาพทะเล เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจไหมคะ ใช่ค่ะ เด็กๆก็โยงภาพพร้อมกับระบายสีให้สวยงามค่ะ การบ้านและใบงานของเราก็มีทั้งหมด 4 หน้าด้วยกันนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆสามารถลงมือทำกันได้เลยนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ